สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง 1 จนถึง 10 สิงหาคม 2566 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืน ว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับ 1 จนถึง 10 สิงหาคม 2566 นะครับ มีไพ่ The Chariot ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ หรือว่าการเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น ต้องแก้ไขต้องรับมือต้องจัดการ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเผชิญกับสถานการณ์งานที่หนัก งานที่เหนื่อยหรือว่าช่วงเวลาที่กดดันจากสถานการณ์บางอย่างนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของการเจรจาธุรกิจก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการเจรจาการตกลงการต่อรอง เรียกได้ว่าในช่วง 1 จนถึง 10 สิงหาคมนี้ยังไม่ลงตัวนักนะครับ แต่หากผ่านช่วง 1 จนถึง 10 สิงหาคมนี้ไปแล้วไพ่3เหรียญจะพูดถึงสถานการณ์ที่จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี สามารถที่จะตกลงกันได้ เจรจากันได้นั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย แต่ถ้าเป็นคนค้าขายก็ต้องบอกว่าจะมีคนเข้ามาขายของแข่งด้วย ขายของประเภทเดียวกันกับคุณ ต้องระวังให้ดีนะครับ 1 จนถึง 10 สิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น อาจจะต้องฝ่าฟันต้องเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการทำงานไม่ว่าอาชีพใดก็ตาม ส่วนอาชีพที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้าง ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนที่คุณนั้นต้องร่วมงานด้วย ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะครับ อย่าปล่อยให้อารมณ์ครอบงำอยู่เหนือ เหตุผลหรือว่าอยู่เหนือการทำงานไม่อย่างนั้นจะมีปัญหาในเรื่องงานได้คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายในดวงชะตาการงานคนเกิดวันพุธกลางคืนจริงๆแล้วสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นเหมือนบททดสอบนะครับเมื่อคุณก้าวข้ามผ่านสถานการณ์บางอย่างไปได้แล้วนั้นคุณจะได้พบกับรางวัลแห่งความสำเร็จที่รอคอยคุณอยู่นั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายในดวงชะตาการงานคนเกิดวันพุธกลางคืนยังมีเรื่องดีๆด้วยนะครับไพ่8เหรียญไพ่ใบนี้จะพูดถึงในช่วงนี้บางคนอาจจะต้องจับงาน2งานทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกันใครที่กำลังมองหาช่องทางมองหาโอกาสในการจะมีอาชีพที่2หรือว่ามีอาชีพเสริมมีอาชีพเพิ่มเติมนอกเหนือจากอาชีพประจำ งานประจำที่ทำอยู่มีเกณฑ์จะมีช่องทางมีเกณฑ์จะมีโอกาสนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายในช่วง1จนถึง10สิงหาคมนี้ไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น ได้มีการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆหรือว่าได้มีความรู้ใหม่ๆเข้ามาทำให้มีโอกาสที่อาจจะได้ ทำงานเพิ่มหรือว่าเป็นลักษณะของการใช้งานที่เรียกได้ว่าเป็นงานพรสวรรค์งานที่ใช้ศักยภาพใช้ความสามารถบางอย่างแล้วทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายในดวงชะตาการงานคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในเรื่องของอุปสรรคปัญหาเราฟังกันไปแล้ว1จนถึง10สิงหาคมนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนถ้าผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้แล้วนั้นไพ่3เหรียญยังจะพูดถึงการที่มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานบางคนเป็นช่วงเวลาที่จะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบอาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานแต่เปลี่ยนแล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายใครที่กำลังตั้งใจจะไปทำงานยังต่างประเทศมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้ไปใครที่กำลังตั้งใจจะไปเรียนต่อสอบชิงทุนมีเกณฑ์จะสอบได้สอบติดคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนถ้าจะพูดถึงอาชีพที่ดวงการงานดีดวงการงานเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้ได้แก่อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานสายการบินพนักงานขนส่งของหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับ รถยนต์นะครับหรือว่าขายรถยนต์นะครับเต็นท์รถต่างๆนะครับหรือว่าโชว์รูมรถต่างๆคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอาชีพเหล่านี้ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับส่วนคนเกิดวันพุธกลางคืนท่านใดนะครับที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะรองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาตกงานแล้วสมัครงานเท่าไหร่ยังไม่ได้งานสักที1จนถึง10สิงหาคมนี้ การแข่งขันสูงเหนื่อยหน่อยแต่เป็นเหนื่อยที่จะได้พบกับความสำเร็จที่รอคอยเพราะฉะนั้นขอให้มุ่งมั่นตั้งใจฝ่าฟันก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาไปให้ได้แล้วความสำเร็จที่คุณตามหาความสำเร็จที่คุณรอคอยจะมาถึงใครตั้งใจสมัครงานมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าดวงการเงินคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง1จนถึง10สิงหาคม 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับเราเริ่มต้นกันที่ไพ่2คทาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วงนี้กำลังมองหาช่องทางใหม่ๆกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆในการหาเงินหรือว่าในการมีรายได้นะครับจะมีรายได้เข้ามาผ่านการติดต่อสื่อสารผ่านการพบปะผู้คนจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินใครที่กำลังมองหาช่องทางในการมีรายได้เสริมรายได้เพิ่มนอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีอยู่มีเกณฑ์จะพบเจอกับช่องทางมีเกณฑ์จะพบเจอกับโอกาสนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายในดวงชะตาการเงินคนเกิดวันพุธกลางคืนมีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาด้วยนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความโชคดีในเรื่องเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนและไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นมีเกณฑ์จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนบางคนมีเกณฑ์ มีโอกาสที่ดีในเรื่องเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินนะครับใครที่ตั้งใจจะขายที่ขายทางนะครับมีเกณฑ์จะขายได้ใครที่ตั้งใจจะกู้ซื้อรถกู้ซื้อบ้านมีเกณฑ์จะกู้ผ่านครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนสิ่งที่ต้องระวังคือไพ่อัศวินแห่งถ้วยครับไพ่ใบนี้จริงๆแล้วพูดถึงในเรื่องของการเงินที่ดี การเงินที่คล่องตัวนะครับสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนแต่ในขณะเดียวกันก็จะเป็นลักษณะของเงินหมุนเวียนเงินหมุนเข้ามาแล้วก็ไหลออกไปคนเกิดวันพุธกลางคืนมีเงินเข้ามาแล้วก็ไหลออกไปเก็บเงินกับตัวได้ไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะฉะนั้น1จนถึง10สิงหาคมนี้ให้ระวังในเรื่องของการเก็บออมครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายระวังในเรื่องของการ เก็บเงินไม่อยู่การเงินมีเกณฑ์จะรั่วไหลครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนถ้าพูดถึงในเรื่องของโชคลาภนะครับมีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาเราจะพูดถึงการมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภและสำหรับบางคนมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางคืนถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงโชคได้ไม่ติดขัดอะไรนะครับโชคลาภเป็นไปตามบุญกุศลผลบุญที่เรานั้นได้ทำแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลกันด้วยนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง1จนถึง10สิงหาคม 2566 นี้ผ่านพ้นไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติครับและให้รอบคอบในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับและที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพครับที่จะมาในรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะในช่วง1จนถึง10สิงหาคมนี้หรือว่าช่วงไหนๆก็ตามนะครับก็ต้องเตือนกันให้ระมัดระวังนะครับเพราะว่ามีลูกดวงมีนะครับแฟนคลับในช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงหลายคนตกเป็นเหยื่อครับเพราะฉะนั้นจะต้องระวังกันให้ดีนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายนอกจากจะ ระวังตัวเราเองแล้วยังจะต้องระวังผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านตกเป็นเหยื่อด้วยนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า1จนถึง10สิงหาคม 2566 นี้ดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในช่วง1จนถึง10สิงหาคม 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ1จนถึง10สิงหาคมนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นดูจะสดใสนะครับแล้วก็ได้รับพลังงานดีๆจากทั้งไพ่10ถ้วยและไพ่ผู้รับใช้แห่งคทาใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาความรักความสัมพันธ์มีปัญหา มีเรื่องทะเลาะกันมีเรื่องผิดใจกันหรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่คนรักยุ่งยุ่งไม่มีเวลาให้ในช่วง1จนถึง10สิงหาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์กลับมาสดใสหวานชื่นอีกครั้งหรือว่าสามารถที่จะคืนดีกันได้ปรับความเข้าใจกันได้นั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนถ้าเป็นคนที่คบหาดูใจอยู่ต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนที่กำลังคบหากำลังดูใจอยู่ความรักความสัมพันธ์เมื่อมีไพ่ผู้รับใช้แห่งคทาและไพ่10ถ้วยขึ้นมาไพ่2ใบนี้จะพูดถึงความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีกันได้คบกันแล้วมีเกณฑ์จะคบกันได้แบบยาวๆนั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมีความสบายใจเหมือนฟ้าหลังฝนเป็นช่วงเวลาที่หากใครที่รอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดาก็มีเกณฑ์จะสมใจในเรื่องนี้ด้วยคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายเรียกได้ว่าจะสมหวังตามที่ได้ตั้งใจไว้สำหรับใครที่อยากจะมีบุตรนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนครับส่วนครอบครัวไหนนะครับที่นะครับ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากในช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือว่าเผชิญกับปัญหาเผชิญกับความสัมพันธ์ ของคนในครอบครัวนะครับหรือว่าอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันมีปัญหาไม่เข้าใจกันไพ่10ถ้วยจะพูดถึงการที่ครอบครัวจะกลับมาปรองดองจะกลับมารักกันได้จะกลับมาคืนดีกันได้นั่นเองคนเกิดวันพุธกลางคืนครับส่วนคนโสดนะครับต้องบอกว่าคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบเจอคนน่าสนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณและเรียกได้ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จะ ได้คบกันแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้คบกันยาวด้วยคนโสดทั้งหลายเรียกได้ว่าคนโสดมีเกณฑ์ได้สละโสดครับคนเกิดวันพุธกลางคืนครับเอาละครับดวงชะตาความรักในช่วง1จนถึง10สิงหาคม 2566 นี้ผ่านพ้นไปนะครับขอให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นพบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหาครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไป กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนใจใด ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าเป็นการดูดวงรบกวนทัก LINE ID ตามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามานะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ เอาละครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995